ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็อยู่กับปืน H4 แต่งสั้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับ ของ H4 แต่งสั้นในท้ายคลิปนะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมรับชมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกมและ Line at Apple Mint และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามแอดมินทุกครั้งด้วยนะครับ
หาทำไหมเนี่ย
เราไปหาเรียนรู้กันก่อน ค่อยกลับมา
ตะวันได้กระจอยอย่างไรตะวัน
อืม
ยัง
โดนนะโดนนะตมอโดนนะ ชิจัดให้ เอ็ม เค รอเล่นกับเพื่อนดีกว่าเล่นคนเดียวผมไม่ไหวอะดิ เอ็ม เค ผมเล่นไม่ค่อยเป็น เอ็ม เค อะ มันไม่ใช่ทางถนัดผมมาดิมันเนี่ยมันถนัดปืนเบาๆอะดิเล่นใกล้
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับผมเปิดไปสามเซฟแล้วของแดงไม่มีสักชิ้น rate drop แบบนี้
ๆระยะไกลผมยิงไม่ค่อยได้
รวยตายเลยครับ
แต่ว่า ขอทำนู่นทำนี่ก่อนก็ขอทำนู่นทำนี่
เดี๋ยวนะ
ไปไหนไปด้วย พีซีว่าแล้ว ไปหมดตอนนี้
หมดยังอ่ะ
ยังมันกดออกอยู่
ไม่หมายถึงตังค์มึงอะหมดยัง
ไม่เงินอ่ะ เออเงินจะหมดยัง
เออ จะหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย
พี่คิมกำหมัดแล้วอะ
ไม่เป็นไร ชิ ชิวพี่คิมบอก
ไปสองสามตัวยิงเก็บได้ก็อิ่มแล้ว
ใช่เหรอ
ก็ดูเนี่ยใครไม่รู้
เออ
แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่อยากว่าจะ
ดองดอง
จะดองแรงเหรอนอก ดองดิ
อ่า
เหมือนกูช่วงเมื่อก่อนเลยชอบดองคลิปเนี่ย แล้วแม่งก็ลงไม่ทัน ถึงเวลาลงลงไม่ทัน ถึงเวลาแม่งไปนู่นอ่ะซีซั่นสี่แล้วเรียบร้อย
ดีดี
อืมเด มึงจะปาอะไรก็ได้ของมึงเถอะกูไม่ออกไปเอาหรอก
เดี๋ยวบ้าง
ว่าง่าย
บ้างพักผ่อนเต็มอิ่มยาก
แค่นี้ตัวก็อิ่มตัวจะแตกแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ว้าว
เยอะบ้า
มึงจะออกก็ออกกันไปเถอะวะพวกมึงอ่ะ
เออเออ
กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
ว่าไงครับเจ้าด้วง
อย่ากดกลาง
มันต้องทิ้งกระเป๋าไว้
โอ้กูตาย
มึงไม่กดออกแต่มึงกดกลาง อืมดีเหมือนกัน มามามา
โอ้กูสู้เซตห้าตายไปเลย พี่เปะล่ายศ
เย้
อยากมันก็ดันมา
อันนั้นกินเยอะ
พักผ่อนแล้วพักผ่อนแล้ว
เออ
เจอดีโปโป้ยังไม่รู้เลยฟิตกันคืออะไร
อืม
ครับซิกไฟเออร์ครับครับผมครับ
คืออะไรอะ
ไปเออ
ซิกไฟเออร์เหรอครับ
กูไม่ชอบเลยเสียงเนี้ย กระเป๋า
ดีนะ
น้ำไม่อาบเรา จ้าโอ้ย
เฮ้ยตูนตึงยังวะ
ตึงอะดิ
เหี้ย
เล่นคนเดียวมันมันเวตึงอะดิเหมือนแกแหละเวลาแกเล่นคนเดียวแกชอบเงียบไงตะคิม
หูตึงใส่แล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs>
จู
เอาเอาเอา
มันก็ต้อง
จูจูดิจูดิจูดิ
เอาเอา
ยุเฮียอะไรจุจุยุ
จูจูดิหน่อยจูจูอ่ะ
จูตะละลา
จูเบบีเหี้ยอะไรอ่ะ ดูน้ำมัน
เอ้าถอยแล้วเหรอ
มันไม่ไหวกับมึงว่ะ
อะไรอ่ะน่ากินน้ำไม่เท่จังวะ
อืม ตอนแรกรถ
มึงยอมบอกมันออกไปมันดักมึงแน่บอกเลย
ตอนแรกรถแรงจัด ตอนนี้รถหายแรงแล้วเหรอไอ้หนุ่ม
แย่มตามันจะรอซื้อมึงไงจูนจะรอซื้อมึงจัดอ่ะ เหี้ยนี่แม่งหัวเรียบ
อืมเอาตายแล้วเหรอ
อุ้ยเชี่ยกับตายจูนกูเหี้ย
ตายแล้วเหรอ กูว่าสุด ซิกแฟร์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  ซิกแฟร์ซิกแฟร์
ไอ้ แม่งแค้นจัดอะตะกิน
นี่ มันอะไรนะ ติ๊กต็อกมันจะเตือนว่าอะไรนะ
ปิดไฟเออร์
กูเลยอย่างชอบเลย ไปครับ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าครับ เขาเอาของเข้ามาเสิร์ฟเราถึงที่เลย อิ่มแล้วอิ่มอีก ดูชอบ
เฉย
อืม
คนหมดใจ
ตายผมเลยหยุดยิง
แพ็คของลำบากจ้า
โหหมวกเหลือศูนย์อะ เอาจริงเขาอิ่มเขาออกก็ได้นะเอาจริงนะ ไม่น่ามาซิกไฟเออร์
ปิดไฟ
ไม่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 ตัวที่ก้าวแตกมาตายไปละ มีกระเป๋า เดี๋ยวเรามาเช็คของกันก่อนละกัน กับสิ่งที่ได้
โอ้ ตึงจังอ่ะ มันเปิดกลางเหรอจูน
หน้าเรา ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เกตูนข้างหน้าตายปะ
ล้มสองล้มสองตาย ผมจะตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงเจ็บเจ็บเจ็บหนักจัดอะ เหลือกี่ตัวตูน
สองตัวสองตัว โอเค ไม่ได้ ปืนแรงอยู่กับมันไม่ได้
แล้วเธอจะกลับมา
แกดึงฟอร์ไปยังแต่แบงค์
ไปเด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 ดึงมา
ลีกอะดึงไปยัง
ดิกไม่ได้ดึง
ไปเดี๋ยว ดูเข้าดีตัว จริงบอดไม่โดน
ยามันปั๊มไม่เสร็จเลยนี่
เชี่ยเปิดมาแล้วแต่แบงค์
เปิดกูยังไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งไปไหนเลยนะนี่
เอ้าเย็ดมา เข้ามาแล้วแต่แบงค์
อยู่ไหน
หลังยูหลังยู เข้าในยู
ไปอยู่
เข้าที่หัว
ตายปะ
เข้าโคมอ่ะ
ตายปะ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 
แต่หาแล้ว เอาแต่มันเปิดกลางแล้ววิ่งเข้ามาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีแตกด้วยนี่
มันตายแล้วอ่ะ
ไอตูมีแตกด้วย
โอเคไปไหม เกาะมาละ นั่นไง
โอ้ยโอ้โหนั่นไงกูว่าและ
ตรงไหน
อยู่นี่ดิอยู่ยูดิ
นายยูเหรอ
เอออยู่ตรงกล่องไอ้กล่องเนี้ยไอ้กล่องสามข้างหลังอะ ว่าแล้วกูยังเหลืออยู่ไอ้ตูนบอกหมด ลูกหมดลูกมึงอะหมด ล่าสุดกล่องสามหลังเลยเนี่ย
โอ้มันเข้ามาตอนไหนอ่ะ
ก็กูบอกอยู่มันยังเหลือมันยังเหลือไอ้เหี้ยงั้นแตกมันจะไปไหนนี่ไม่เชื่อกูไง
ผมก็
กูตายเลยเหี้ย
ผมก็วิ่งพักหนึ่งแล้วมันไม่ยิงผม แล้วพี่ให้ผมทำไงล่ะ
<laughs> ไม่กูก็แค่บอกว่ามันยังเหลือไงเป็นไงมันเหลือปะดูมันเหลือปะ
ไม่รู้
กูตาย สี่ elite ก็แต่แม่งแรงแม่งขึ้นง่ายนะ elite อะ
ดีเหมือนกันไม่มันเอากูไปตาย เซตหนึ่งทีวีโดห้าสิบบาท โดเท่าไหร่ยี่สิบ
ไม่มึงมึงไปคนเดียวเลยถ้างั้นเซตหนึ่งทีพีอะ ไม่ทุนผมมันมีอยู่ห้าแสนไง มากกว่านี้มันก็มันก็มีแหละแต่ว่าแค่แบบเราก็อยาก save เงินไว้สักหน่อยไง
ไม่ยังไม่ได้เก็บอ่ะดิไม่เอาละเดี๋ยวไปเก็บของตาแบงค์อะเปิดเซฟออกดีกว่า โอ้แม่ง
มึงเปิดประตูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โง่อังกฤษว่ะ
พายุอะเหรอ
อ๋อเออมันพายุเหรอ
หมวดมืดไงไม่มี
อ๋อเออ storm แปลว่าพายุเหรอ
อยู่ไหนวะ
ของแดงมาให้หน่อยได้ไหม โอ้ แม่ง
ลา
มันมีของแดงเหรอเซฟหลังไม่มี
ไม่
ว่าแม่งคนดูแม่งหลอกกูเลย
รักเธอเคยบอกลา
นั่น แม่งโง่ไม่พอคนดูหลอกอีกกู
มาวะ
เชียร์คนง่ายอีกกูนี่
สมควร
ผมลืมเก็บไอ้ตัวนี้ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ อีกตัวเจ้าอยู่สาย
ชอบหัวเราะตลกชอบใจ ชอบใจใหญ่
เจ้าอยู่สาย
นี่ เห็น
เจ้าบอกข้ามาสิ
เห็นโง่หน่อยนี่แต่เอาละใจ แม่ง เอ วัน ก็ เอ วัน ของแท้ ของเชื่อเชื่อว่าของเจ๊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 แค่นี้นะ แต่แบงค์อยากไปเที่ยวแล้ว
เจ้าไหนอะเวียดนามเหรอ
ฮะ
อยากไปเวียดนาม
อืม อืม ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นไฮไลท์การยิงของปืน H โฟร์ สั้นนั่นเองนะครับ จะมันและสนุกแค่ไหน
อาร์เคแล้วแต่แบงค์
ไปรับชมกันได้เลยครับ ไปหนึ่งเป็น
อืม ตัว
น็อก มึงอาย
เออ ทำแล้ว
มึง เอ็ม เค แล้วไงกูกลัว เอ็ม เค อะ มึง เอ็ม เค แล้วไงกูกลัวเหรอ เอ็ม เค แล้วไง
รีบกาเลยเฮีย
เราของเราของ
ไม่ต้องติ่มเดี๋ยวพี่จัดให้ทีละตัวไอ้หนุ่ม ไม่ต้อง
บอดหมดเลยว่ะ เจอบ้างปะคน อะไรวะ เฮ้ยตะวันโดนสามโดน ทำไมปืนกูยิงใครไม่ตายเลยวะ กูจะยิงตัวที่สองตัวแรกยังไม่ตายเลย ผมนึกว่ามันตายผมจะยิงตัวที่สองต่อ
โอ้ยโอ้ยตะคิม โอ้โหเอ้ย ตาย
นอน โดนหลังมึง
ตาย
อ่าเลย
มันสวนตายไง
ไหนเจ็บ
โอ้ยไม่ตายเนี่ย ผมยิงไปตายไปตัวนึงอ่ะไม่รู้มีอีกเหรอโอ้โหนี่ไง
ปิงเหลืออะไรวะ ทำไมอยู่ปิง
ตายพี่หมอตายไป
เจ็บตรงไหน
ตายก็ ตาย
เอ๊ะ เอา
เรากูสวนไง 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 ตาย
เอาตัวแดงตัว
เฮ้ยโอ้โห ตายสอง
ไม่เปิดแล้ว
ตายตายตาย ล็อกกูสวนเติ้ง ทีพอร์ตตะคาตะมาทีพอร์ต ได้เปล่าวันแบลดี้เนี่ย
เฮียอะไรมึง
ทีพอร์ตทีพอร์ต
ทางน้ำร้อนดิที่พอร์ตบ้านมึงดิ
ก็ภาษาอังกฤษไม่ได้อ่านนะกระดาษทีพอร์ตไม่เหรอ
ที่เป็นอินเตอร์เฮียทีพอร์ตทีพอร์ต
แหมอินเตอร์ยิบหายเฮีย
แม่งอยู่กับกูเรียกการน้ำร้อน พอหรือพอตาตีปั๊บบอกทีพอร์ต อ่าพี่ลูกชิ้น เอาไปใช่
เฮ้ยย่องหน้าผมจะทิม ตาย
เหรอ
สวรรค์หนึ่ง หักห้าหักห้าหักห้าหักเตียสิ สองลูกน่าจะน็อก
อ๋อ
เสียเวลาจะ
สวยตูนได้ไหนสวยน้องชาย มึงดึงไหนดิมึงดึงไหนดิ
หวาดระแวง
ไหนมันอ่ะเออ
แวงระหวาด
ไอ้
เอ้ย
เหยียดแม่มันคานมาพี่ ไอ้ โอ้ยมอส
อุ้ย โดนจับ
ตาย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 
หมดปะ
ย่องมาแล้วอืมตายหาแล้ว โอ้ล้านสามก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอช
อยู่นอกหมดเลยนะ
โฟร์ แต่งสั้นนั่นเอง
โอ้ยสวยตูน
ข้อดีของการแต่งสั้นเลยนั่นก็คือทำให้ขึ้นตะโขบไวแล้วก็คล่องตัวในการเล่นมากๆเลยนะครับผม และเล่นในที่แคบๆปืนไม่พับด้วยสู้กับปืนตระกูล
สวย
เอส เอ็ม จีได้สบายเลย
ไม่ตายไม่ตาย
ข้อเสียของการแต่งสั้นนั่นก็คือระยะการยิงของปืนนั่นเองยิงไกลๆลูกกระสุนย้อยมากๆนึกว่าใช้กระสุนยางก็นั่นนะครับ
ถ้าราคาร้อนอ่ะสักหกพัน หกพันห้ามันถูกแล้ว เจ็ด
โดยรูปทรงที่มันสวย
ถ้าราคาร้อนนะ
และแต่งถูกกว่าการแต่งยาว ก็ฝากทุกคนไปพิจารณากันด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้
ว่าอะไร
เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย